สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูเหรียญของหลวงพ่อพานนะครับ ที่ออกวัดไร่เหนือนะครับ ปีพุทธศักราช 2538 นะครับ เรามาดูกันเลยครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ด้านหน้านะครับจะเป็น หลวงพ่อเทพนิมิตนะครับ สำนักสงฆ์ ไร่เนินนะครับ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับจะเป็นรูปของหลวงพ่อนะครับ เต็มองค์ ครับ หลวงพ่อพานสุกโมนะครับ เรามาดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราดูที่ผิวเหรียญก่อนนะครับ เหรียญแท้นะครับ ผิวเหรียญจะตึงนะครับ จะไม่บวมนะฮะ เหมือนที่ เหรียญทั่วๆไปนะครับ ต่อมานะครับให้ดูขอบตัดนะครับ นี่ครับ ขอบตัดนะครับเป็นขอบตัดหยาบนะครับ นี่ครับ ขอบตัดเป็นขอบตัดหยาบ ขอบตัดหยาบนะครับ จุดสังเกตนะครับ ขอบตัดนะครับ จะมีตำหนิอยู่หนึ่งแห่งนะครับ คือตรงนี้ครับ จะเป็น รอยบุ่มนะครับ ที่ลึกกว่าตรงอื่นนะครับ จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะชี้จุดให้ดูนะครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ ทุกเหรียญนะครับจะมีเหมือนกันหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ ขอบตัดจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ทุกเหรียญ ของเหรียญแท้นะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเป็นนะครับ หลวงพ่อเทพนิมิตนะครับ ผิวจะตึงเห็นไหมครับ นี่นะครับ ผิวจะตึง สวยนะครับ การต่อโค้ดนะครับ อันนี้เป็นการต่อโค้ดนะครับ ไม่ใช่โค้ดในบล็อกนะครับ คำว่ากุยบุรีนะครับสระอีนะครับ เต็ม ไม่บี้นะครับ สวยนะครับ นี่นะครับ สังเกตตรงนี้ครับ ที่ขอบตัดจะมีเป็นเหมือนฟัน เป็นร่องๆลงไปสองสักประมาณสักร่องๆอยู่ ตรงที่ผมส่องให้ดูครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ จะเห็นชัดเจนเลยครับ ต่อไปนะครับ มาดูเหรียญเก๊นะครับ ว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ ถ้าเรามองเผินๆนะครับ จะเหมือนกันเปียบเลยเห็นไหมครับ ไม่ค่อยแตกต่าง แต่ถ้าเรามองด้วยกล้องนะครับ เราจะมองเห็น หลวงพ่อเทพนิมิตนะครับ กับนี่ครับแถวนี้ครับผิวจะบวมนะครับ นี่ครับแถวนี้จะบวม ผิวก็จะไม่สวยนะครับ ไม่ตึงเหมือนเหรียญแท้นะครับ นี่ครับ คำว่ากุยบุรีนะครับสระอีจะบี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างเห็นไหมครับจะเป็นเสี้ยนเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ เหรียญแท้จะไม่มีเสี้ยนนะครับ เดี๋ยวชี้ให้ดูครับว่าเสี้ยนตรงไหนนะครับ ตรงนี้ครับเสี้ยนเสี้ยนแถวนี้ครับ เป็นเสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเลยครับ ของเก๊จะมีเส้นเส้นเส้นเสี้ยนนะครับเป็นเสี้ยนอย่างเงี้ยครับยาวๆทะแยงไปด้านกว้างๆนะครับ นี่ครับเห็นไหม นี่ครับ เหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้จะไม่มีนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ ไม่มีเสี้ยนเลยนะครับ ตัวเหรียญเก๊ นี่ครับสังเกตได้ชัดเจน เป็นเสี้ยนเส้นเสี้ยนเห็นไหมครับ คำว่ากุยบุรีนะครับสระอีบี้ แล้วก็มีเสี้ยนนะครับด้านข้าง ขอบตัดก็เป็นขอบตัด ละเอียดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ จำไว้นะครับว่า ตำหนินะครับขอบตัด เหรียญแท้นะครับขอบตัดต้องตรงนี้ครับจุดตายเลย แล้วก็เป็นขอบตัดหยาบนะครับ หยาบหยาบหน่อยครับ ครับตรงนี้ครับจะเป็นแบบเว้าๆนะครับ แหว่งๆลงไปนะครับ สังเกตตรงนี้ครับ โอเคครับ พอได้ความรู้กันเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่รับชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีเวลาผมก็จะมาทำคลิปเพิ่มนะครับขอบคุณครับ